Thank you สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนสบายดีจ้าพี่น้องเอามักชมพูพี่น้องวันนี้จะออกไปนาอาพี่น้องก็เลยจะเอามักชมพูไปฝากเพื่อนวักใหไงวักใหญ่หญพี่น้องเป็นพวงอ่าบักกุ้งพเพลทสวนหมักโมเลยพี่น้องก็ลัจะออกไปลิ่นน้ำเผือกแล้วก็ไปชิมหมักโมเลยอานอนท์ chưa chưa chưa, pờ chia ốc xuân đâu để để ao, ao sườn mòng mò, nong anon mẹ đâu này, chưa chưa มาหอน,หนาแล้วพี่น้องมาหอน,หนาแล้วเฮ <c oughs> ้ยพี่น้องเอ้ยแดดคักมาเลยวันี่ยังได้เสียงมาเลย <c oughs> ใส่ยู่อใส่มากับน้องทรายได้พี่น้องด้วยสบายดีพี่น้อง ไปดีพี่อน้องเมื่อสุขสุขคนวันนี้พวกู้ออกมาหน้าอาด้เพี่น้องออกมาดินน้ำเด็กๆพี่น้องออกมาดินน้ำล้าน,านกะบวันนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องก็เลยล,ล้านก็เลยบ่ได้ออกไปซอยแมะปกติละว,วันจันทร์ของอวันศุกร์ล้านเผิ่นสี่ออกไปขายเครื่องซอยแม่ก็เลยเห็นกันอยู่พี่น้องวันนี้กาสิออกมาดินน้ำล้านแล้วกาสิีออกมาบึงสวนมงโมมงโมอ,อา กาเพิ่นปลูกธรรมชาติได้เพี่น้องบม่ได้ใส่ปุ๋ยบม่ได้ใส่เคมีอย่างพี่น้องเอาสาน้ำคดแล้วกาใส่พุ่นขี้ควายขี้งัวพี่น้องบ้านเฮาปลูกแบบธรรมชาติแล้วอ่ะพี่น้องเสียภาพอีกหน่งนึ่งเลยพี่น้องไอ้เพื่อน results, ้องได้ยินแต่เสียงแล้วตอนนี <c oughs> ้เอาบาหอดเลยพี <c oughs> <c oughs> like ่น <c oughs> ้องกางใส่หมอกชมพูวมาได้ไหมล่ะมาลอามาล้างเพื่น้องกิน เนี่ยมาหอดแล้วเด็กๆสวัสดีสว่ายังมาส่ายมาสบายดีใกล้ๆกัละพี่น้องมาโดดยังมาสบายดีใกล้ละบุห็นค่อยๆเด้อตกเด้อสวัสดีเอสสวัดีลูกป้าอันนี้ระวังตกน้ำแต่ละเด้ออันนี้ควานด้พี่น้องข้ามไปไปครับไปนี่พี่น้องเพ่นตักอาศัยตักน้ำนำทางโดดในคลองในห้วยในห้องอะไรพี่น้องฮด เจ้าหกอ้านำแล้วป <sh> ุ <abonn> ่โดไปก่อนไปย่งไปก่อนะไรไปก่อไปก่อนไปให้ีก่อน้ยดับเบาดับเบากระยานเอาเอาคีคอยครับโอ้หเป็นอยงด้อมานี ทำห่วยเลยพี่น้องลมเย็นเป็นธรรมชาติน้ำย่ามนี่ก็บ่ค่อยใส่ได้พี่น้องว่าเป็นฤดูใบไม้ร่นพี่น้องน้ำมันก็ดำๆเพราะว่าใบไม้มันร่นข้อแรพี่น้องพอย่ามพอกย่ามพ้นมันก็สีใสเลยจังหน่อยเป็นย่ามฤดูใบไม้พีมาใบไม้ป๋อมมันก็สีใสพี่น้องเด็กไป มาขโมยมาหนิดสุกแล้วบปล่านี่ยังไม่สุกบะะ่จักให้ในการสิบกว่าให้บ่สิบไปให้โอ้มันมีจะคุม้มนี่เป็นพันกว่าบ่เออไปละไปตักน้ำไปล้างใช้ตีโนด้ดอด่ะจะจะจะไปใช่ไรหนิไปคอยกระป๋อมบ่ เอาคุณบงคอออกมาจ้ะกระทอมน้อยค่อยหักบมนอีกักระทอมน้อย้รงเลยบ้างดจะล่างแลเบิ่งมึงหยุดก่อนเดี๋ยวเบิ่งก่อนจะจ่อไปล่างคะแนนแล่ะเด้อเออไปล่างคะแนนตักน้ำให้เต็มมันบ่เต็มมันขี้คอยอะไรตกน้ำเลยพี่น้องเข้าบ้านเลยเพี่น้องทีมงานจับกลมเขา À, cái mặt sao lại mày nắng lại tất cả những mày nắng lên tăng mày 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 em? mày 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 lại này, ô, một ngày mày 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 เรืงเรืองอยู่ในปเลยหานืนเดต็งนีอันนี้เป็นส่วนบังโมเมอรแทนประมาณซีห้าไฮนากับประมาณซองสามพันขุมอะไรอันคันบลกรุงคิดบวกผิดได้เพี่อนเนาะแล้วอาเพิ่นมากกระชีชอบถามพ่นี่แล้วก็รชีให้เพิ่นเลือบบังโมหน่อยสุกๆหวานๆสุกกินเลยอันนี้ยังไม่ทันสุกอัน Little. นี้ยังยังน้อยอยู่ยังอ่อนๆเอะไรๆเจ่บใชู่่ จิตใจได้สองคนได้เป็นอะไรเคยกินใช่ปะล่ะเคยกินใช่ปะเคยเคยกินนะหาโดนกินเถื่อกเนาะมันบม่ค่อยมีบ้านท่านเนาะหายากพี่น้องขัดมักโม่เลยยามนี่เดี๋ยวว้าวเพียบกินกินกินอันนี้แล้วจงทองเด้อจะพาจะพากินมดเด้อยังคิไปกินมัวต่อได้ให้เจ้าเด้อเป็นคนไปเลี้ยงของมเด้อจูไอ้กินเป็นติล่ะอวมือตายป้ะอวมือตายคือไปก็ได้แค่มันสุกแล้วแต่เจ้าเลย อันนี้แล้วแล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญไอพี่น้องแนวก็ะชิมาทำการปิดโม่โมโดยผู้เชี่ยวชาญโอ้ยไว้ใจได้อยู่บอนอดเสียใจจะดุตีล่ะไอเสียใจเจ้าเด้อเจ้าต้องหามมาสุกๆเด้อ ยังให้เชียซื้อสั่งล่ะไหมพูดไปน้ำน้ำไออยู่ไหมเบิ้งงโยน้องนะกับเด้อเบิ้งงโยน้องเด้อมั่นใจบ่มั่นใจแล้วบ่บบบเสียซื้อได้ผู้เชีย่ยว์ซานอ่ะนะโอเคโอเคขอบบุ้นนูเดแต่ได้ไดบิ้งบุ้งไอ้ขอบบุ้งกันนะมันบ่โฟกัสโอ,อ้คือคือยังหล่ะโอเคโอเค ออคิดหนี่นี่มาอีกะสุกอีกุ้งใส่ใส่ไปไปบน้าละาไปนี้ไปพูพูพูพมพูละกังพาน้องไปพูมทางหนาวพูดละไปละไปพอแล้วพอและกินมากเดียวก็พอแล้วบกินไลายเอาไ้ขายเลยไปเห้งเห้งเหวี่ยงเ้องมหวน่ มาอยู่กับลูกกับหลานในม้วนสี่มือหลานชายโอ้ัอจป๊อ็เป็นเซียนนะลี่โดโยยโปจากบ้านหนึ่งแล้วละ่ะเนี่ยยอดสี่มือหลานชายได้เปน็นนอนคนเลือกให้ปาดสู่อ้ายกิน<า>อ่ะโอ้ โอ้ขาดกได้ละขาดกัินอ้เิออเด้อยากยากับกินอิ่มแล้อิ่มเลยจ้าอะบอเลยพอกินายกินมอสุฟูลายอจงทองกินมากโมเน่ชิมเหชิมมาปิดหน้าใส่ทำลับปิดหน้าใส่เออชิมกินให้บงด้วกินให้บงเยโอ้หวานบ่ โอ้โอ้ปอรายการบุญมีในายกันตอนนี้นี่สุดยอดเลยกางกินตุ๊กชิ้นจระเล้กางชิมนตุ๊การเอาพี่น้องมามากินมังโม่อยู่กลางให้น้าดมกันพี่น้องมาขอได้เพียงหนึ่งเอามาได้เพียงหนึ่งโต สุกๆเด้อเลียกตัวสุกๆหวานๆตัวน้อยๆปลาพี่น้องคนน้อยน้อยๆเบื่อนี่น้อยๆโอ้สันว่ามาขึ้นมาแล้วข้นมาขึ้นมาเกมกันให้มุกคนมาอเคซิมแล้วเน้าอิ่มกับซิมหวานเลยไอบอกแล้วจะกินร้ายมาสุือพวกินร้านละอิ่มไหมน้อง ดยฉันก็เคยนพถ้าอันนี้มักโมปลูกธรรมศาสตร์ได้ไหมเนาะบริสัปผู้บริใัทเคมีแล้วกันาะใส่แต่อันนั้นซัดอันมูนซัดไปเนาะอันเป็นขี้แ้เนาะ งวงขี้ควายมาใส่แล้วก็เอาหนามหนามในในในห้องอะไรไปน้องหนามคลองบาคดว่าหนามในคลองนี่ก็มันมีผุ่นอยู่แล้วเพราะว่าใบมงใบไม้ตกลงไปแล้วก็ผสมแล้วพันพันป้านได้ย้ำแรงพันป้านบ่อยเป็นอ่างป้างเป็นป้านเป็นอ่างโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเราติดมาพี่น้องมามมึงกินกันพี่น้องหมดหมดทันหมดให้หมดขอโทษละนี่ห่วยหมดให้หมดขอโทษ หมดหมดไป่ล้องมาอยู่กับลูกกับหลานอุ้ยกินกับแย้ก่อนบอกพี่เอาแล้วคุณนัเพิ่กบุกินแล้วนะนักอิ่มขัดมาค่ะิ่ญเน้นทชองบอกกุ้งว่าแล้วจะกินมักซึมผัหลายเด้อบุญซีอิ่มึงก็อิ่มมาลีไปน้องเไงเต้นเต้นละเต้นเนาะอ้าเต้นเต้นกันเนาะเต้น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 เฮ้ยไปดองบานเฮามันแบบโดดเาจิ้มรสมันม่วนไปน้องอยู่ไหอยู่นา พราะเราไม่ได้คิดอย่างไรเพ่น้องเคนเคยคิดอย่างนี้นะไอ้ยด้อครับเพอน้องหลานบักกุ้งอันนี้กะน้องดิโด้ไอ้นั่นน้องของดีโน่อันทีมงานจับกบอะไรพี่น้องทีมงานจับกบบักกุ้งอะไรอันช่วงใดในะครับเพื่อนเพี่น้องไปจับไปเซฟเวนกบอยู่ทางแกงนั่นแหละแต่ว่าวันนี้เพื่อนมาปลูกขงโมขามตรงนี้ที่ปลูกข้างนี้เพราะว่ามันจะใกล้น้ำ้วกเนาะ น้ำอยู่ข้างนี้พี่น้องห่วยอยู่ข้างนี้เพื่อนป้านจ้องน้าไว้กลาเป็นพุ่นเอาอยางเอาแซมสบายพี่น้องอยู่แคมแคมทางนี่พี่น้องผู้สม,มเด็จสม,มเด็จเล็กน้อยเต็มรถไถเลยพี่น้องเลย <c oughs> คนเช่รถ,ถไถแต่ละคนเมื่อไว้ไว้ในเฮือนแล้วก็คนเอาไปขายอยู่หน้าทาง เอาอ่าปลากุ้งกับปลาได้พี่น้องสะไรดีสะไมดีพี่น้องมักขนมักโม่ขนนักโม่ต่อไปพี่น้องไปไก่ชิมาขนนักโม่ซอยอาเลยพี่น้องนี่กระไปดีทึกจังหวะเลยกับลังขนอันนี้ก็มีตัวลูกหลานหนึ่งได้พี่น้องได้มาซอยกันโอ้มืออาชีพขนาด ค่อยๆดล้ค่อยๆเด้อยันเถิดกันเด้อเก่งขนาดมาละมาคนมานักบ่ลาพุ่เแล้วขึ้นรถพุ่งเลยมาใช่ไหมพี่ขึ้นทางหนาขึ้นทางหนาป้องเป็นแต่ละเมื่อยป้องสวัสดีพี่น้องกันละในพี่น้อง คนเก็บกองกอไว้และวกเอาล่อมายู่เอาเดี๋ยวแล้วพี่น้องยู่ใล่อมงเด้อโอ้เมื่อสิบขนาดยนงมนนเอายนมาดูอ่าลองดูลองดูจากหวัดโอ้คือยู่คือยู่คือยู่ขันอะไรขัอะขัอะขัอะ แขกแล้วเดชบ่อาจักต้นอาทางมันเลยจะปูกทั่วมันขัดลาไปต้นก็ประมาณสองพันห้าสองพันห้าลายต้นเต็มเนาะมันง่ามดิเนี่ยง่ามมันนี่ฮาวาคกนี่เลยยังมีงามก็ดีเนาะข้างนอกนี่มันใหญ่กว่านี่ว่าโอ้โหนี่ยังว่ายังบ่ได้มาตรฐานเนาะมาตรฐานอันนี้ฟิวมันยังหน่อยอยู่ มันนาวลายมีการมันเย็นการเย็นลายมึงบ้างจีเต็มรถถ่ายแล้วเต็มรถถ่ายแล้วยาก็ออกไปส่งก่อนขายไปน้ำให้เราเก็บไปน้ำว่างปีนี้เป็นยังอีฟ้าขึ้นบุปเพ็ญบุปเพ็ญลุปเพ็ญวะ Miles, ปลูกด้ไรปีกาย่ในลูกปีกายเนาะพี่พ่อก็เคยปลูกปีกาย่ในลูกเพราะว่านาเฮาอยู่แค่บ้านเนาะกันเนาะมีไก่มียังก็ไปไปตอดไปไหนพี่น้องบูได้ท mm ั hmm. ้งแยงทั้งไก่เดี๋ยวว่าหน้าอาเดี๋ยวพอนอยู่ไก่แน่เพราะว่าอาเพิ่นก็บ่เฮ็ดนาแซงแล้วกันเนาะเฮาบ่เฮ็ดนาแซงแน่ปลูกโมแน่บ่ไหวพี่น้องก็เลือกเอาเอาเฮ็ดนาซะปลูกโม้อาปลูกจะได้บ่ได้ ญาติกันเนาะจะได้บ่มีคู่แข่งเอาพี่น้องการขนงลงโม่แล้วไปเครื่องหนึ่งนาเนาะเมื่อยก่อนพี่น้องมันแดดพักผ่อนก็ให้ลานเพิ่นไปพักผ่อนอาบน้ำในจะไปใช่หรือเป่เป็นลงน้ำเลยสามสี่คนลงน้ำแล้วยิ่งมันดิบเช่พึ่นแล้วไงพี่น้องกาคลิปนี้การเได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแรงใจพี่น้องขอบคุณที่บอคาบโฆษณาขอบคุณที่เบิ่งช่องกุ้งบอลล่าจนจบคลิปพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกการติดตามคลิปใหม่พาใหม่พอกันใหม่ได้พี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งเมื่อสุข,ขสุขคนสบายดีพี่น้องอสบายดี